ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอก
ทานมันเมิด
ไปซื้อบนนะโอ้ซื้อท่านซื้อตุ๊กตา
ไม่เอาไปเงี้ยควันนะ
นักแข่งจะไปแข่งที่ไหน นักแข่งน้อย
รถ
แข่งรถแข่งที่ไหน ฮะ
ไปแข่งรถที่ตลาด
มาแข่งรถที่ตลาด
ที่ตลาดนัด
ใครซื้อให้ชุดชุดนักแข่งเนี่ย หึใครเนาะ
เอฟพี
เอฟ ซี เหรอลูกโอ้เท่จังเลย <laughs> กินข้าวเก่งเยอะเลยลูกอู้
แต่งหน้า
ฮะ
แต่งหน้า
แต่งหน้า
เดี๋ยว เดี๋ยวไปให้ปักกิ๊กหลังให้
หนูจะแต่งหน้าเหรอ <laughs>
เอาอะไรเอาปลาหรือกุนเชียง
มาเอ็มกินไหม
กุนเชียงหรือปลา
กินอะไรลูก
ฮะ
กินกุนเชียงแล้วกินปลา
เอาอะไร มิน กุนเชียงหรือปลา เอาอันเจ้ากินอีก
กินอีกลูกเหรอพี่โอไม่เล่นด้วยนะ อุ้ยกินหลายคำแล้ว
ไม่มีความเอาเนี่ยเอาให้นี่
เฮ้ยเรากินปลา
กลางหรือ
ตัวจะกินหนังมันดิ
เบื่อ
เอา
เอ็มกินข้าวกับน้องไหม
อ้าม
กับพี่ไหม
โอ้เก่งแต่ว่า
เออกินหลายคำมาได้
เก่งแล้วก็จะโตเป็นสาวแล้ว
เออเขาจะไปแข่งแล้วนี่ไปไปนั่งกินกับป้ามิวแล้วกินเสร็จแล้วเราก็ไปเล่นกับพี่โอกัน
สูตรก็สวยใครซื้อให้วะ
เอาอ้อเสียพื้นน่ะ เอาอ้อโลด
ฮะใครซื้อสูตรสวยให้เนี่ยฮะ
อืม
ฮะ
เอฟ ซี มันว่าจักแมนมีแมนจักเพื่อซื้อ
มามานั่งกินเร็ว
เอฟ ซี หรือแม่ซื้อ ไปไปกินข้าวไปแล้วกินข้าวกับป้ามิวเนี่ยกินข้าวแข่งน้องกันน้องกินหลายคำแล้วน่ะ ดูดิน้องบอกว่าหิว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 น้องในท้องอ่ะ น้องว่าหิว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 
เอาน้ำจับ
หิวจังเลยหิวจังเลย
น้องให้กินข้าวในท้องงงแง่
เออ
แง่อยู่น่ะ
แม่แม่ป้าแมวกินข้าวแม่กินข้าวมันน่ะ
เอ้ยมันหายเอ้ยมันอ่ะ
ไม่แม่ปลา นั่งไงพี่เอ็น
มามากินข้าวกันแล้วกินข้าวกันมาแล้ว
มา จะไปหรือไม่ไป
กินข้าวก่อนเราจะไปรุ่นแล้วน่ะ
ไปไหม ไปแล้วมากิน
หืม ไปไหมน่ะ
เร็ว
ไม่ไปเหรอ
นะถ้าไม่ไปไม่ป้อนได้ค่ะ
ไม่ไปใช่ไหม
ไปนะ
ไม่ไปก็กินข้าวก่อนกินให้อิ่มก่อนแล้วค่อยไปเล่น
น้ำ
กินน้ำมาฉันบีเอ็มมาเล่นด้วยแต่เช้าเลย ออกได้ไหมน่ะ หืม ระบายสี
แม่ว่าพี่เอ็ม
เอ้า
มันชอบย่างบาร์บีคิว
ฮะชอบย่างบาร์บีคิวป่ะ
เดนะ ไม่ย่างเถื่อน
ไหน
ทำไมมันไม่มีสีแดง
ฮะ
ทางมันเลย
มันไม่มีสีแดง
ไม่เป็นไรใช้สีม่วงก็ได้นี่สีม่วง สีเหลืองก็ได้ โอ้ชื่ออะไรบ้างกระดาษที่บีเอ็ม สมุดตัวนั้นเดี๋ยวเนาะบุกบุกบุกเดี๋ยวป้าเอาสมุดให้กัน เลยเนาะ
สีดู
อยู่ไหนเนาะไหนเนาะ หาไม่เจอเลยนี่
มินแล้วเข้าทีหลังนะ
เอาเมื่อคืนนี้เอามาไหมน่ะ นี่ไงนี่ไง นี่ไง นี่ไง
มันกลิ่นใช่ไหมกล้วยหอม
เออมันมากินกล้วยเลย
แม่ สีแดง
โอ้ยกล้วยนะมันเลย
นี่ไง อ่าระบายเลย
แม่หนูหนูอยากได้มาคนนี้
เขียนเลยนี่เขียนตรงนี้ก็ได้ เออเอาเลยเอาแบ่งกันแบ่งกัน เนี่ยเนี่ยเขียนเอาตรงนี้ลูกอืม อ่านี่บีเอ็มก็เขียนอันนี้ลูกเขียนเลย
มาคนนี้สบายหนู
เขียนเลย อืมทุกงอก็ได้โอเค
มาสีแดง
สีแดงจะเอาสีอะไรก็เอาเลย อืม มันเป็นอะไรอ่ะ
มาคนนี้
มาโพนี่ ว้าว
มาคนนี้มี
อะไรบ้างเนี่ย
มีคนระบายอยู่
มีคนระบายอยู่ระบายเลยเออบีเอ็มก็ระบายเลยลูก
นี่อันนี้ของหนู
เอาแล้วให้เบ๊ระบายอันไหนอ่ะ
นี่ก็ระบายอันนั้นไง
อันนี้เหรอ
ใครจะกลับด้วย
ก็ระบายหมดแล้วเนี่ย
อันนี้หนูระบาย
ไปก่อนเดี๋ยวไปไปตามหลังบอกว่าหมิว
นี่หนู เดี๋ยวหนูไปตามหลัง
โอเค ไปตามหลัง ทำนกก่อนนะ นี่นกบินอยู่ <laughs> นกเว้ยน่ะอยู่นี่น่ะ
มีตาเด็
ฮะ
ตา
มันไม่มีตา
มันต้องได้ตา
เนอะเออ เนี่ยเขียนนกใส่ตรงเนี้ย นะ นกมันบินเนี่ยเนี่ยสองตัวอ่ะระบายเลย อืม เอาแล้วที่ย่างบาร์บีคิวเราไปไหนล่ะลูก
อยู่ในห้อง
ไม่ใช่เนี่ยมันเตาย่างต่างหากเตาย่างด้วยแล้วก็มีเนี่ยเมื่อคืนนี้ถือไป ถือไปบ้านพี่ชีไหมเมื่อคืนนี้ไม่ได้ไปเนาะเอาสีไปเนาะเมื่อคืนนี้เนาะ เออแล้วมันอยู่ไหนล่ะ
อมอมอม
อ่ะระบายเร็ว
เฮ้ย
หืมอะไร
นี่
ฮะ
A B C
โอ้ตัวบี ตัวบีใครมาทำตัวบีไว้ตรงนั้น ฮะ ใครมาทำตัวบีไว้ตรงนั้นเนี่ย
ไม่รู้
โอ้
ไม่รู้
ใคร
ไม่รู้
อ่ะปูปูระบายก็ปูเนี่ยปูมีกี่ตัวเอาตัวนี้ไหมไม่มีขา โอ้ มีอะไรมั่งเนี่ย
ไหน
อะไร
เอาหนูอันนี้ไม่หนู
ก็ระบายด้วยกันเปลี่ยนกันระบายระบายสีนี้แล้วก็มาระบายสีนี้ก็เปลี่ยนกันระบายไงลูก โอ้ยถุงเท้าหนูแล้วนี่นะ ถุงเท้าโอ้ยถุงเท้าใครเนี่ยถุงเท้าเต้น้อยบ่นี่นะ <laughs> ถุงเท้าน้อง
รองเท้าของน้อง
ใส่ถุงเท้าน้องเหรอ ว่าเนี่ยวันนี้ว่าจะไปตลาดเดี๋ยวรถตลาดเขาไม่มาเลย เขามากันแค่สองคันบ่ วันนี้น่ะ เห็นบอกว่ามาแต่อะไรแม่แม่คำใสเราก็ใครอีกคันหนึ่ง เพราะว่าเขาหยุดปีใหม่กันหมดแล้ว มันก็เลยไม่มีคนนี่ไงลูก ระบายออกนอกเขตเอ็มเนี่ยเนี่ยแม่ เนี่ยระบายอยู่ในรอบในขอบที่เขาทำไว้ให้เนี่ยแบบนี้เนี่ยจะได้สวยๆไงลูกอันนี้ไม่โอ
แม่หนู
ต้องทำใหม่นะครับ
เอ๊ะแม่ดูนี่หนูหนูทำขาให้เขา
โอเคโอสวย สวยมากห้ามเอาออกห้ามห้ามระบายนอกออกนอกกรอบนะลูก
หนู แม่หนูหนูทำออกนอกเส้นนิดเดียว
โอเค
ออกนอกเส้นนิดเดียวไม่เป็นไรหรอก
อืมเป็นไม่เป็นไรนิดเดียว
ดูนิดเดียว
เออนิดเดียว
นี่
โอ้ยนิดเดียวเออระบายอ่ะสีไหนก็ได้ระบายเลย
ไม่พูดได้
สีนี้เหรอ สีนี้เหรอเนี่ยถ้าเราระบายอยู่ในขอบมันก็สวยถ้าเราระบายออกนอกขอบมันก็ไม่สวยไม่โอ นี่ไง
แล้วยังลบหรอ
ไม่อันนี้เขาไม่ได้ให้ลบอันนี้เราว่าเราระบายสีเราระระบายสีรูป
ถ้าออกนอกเส้นมันจะเป็นยังไง
มันมันก็ลบไม่ได้ไง
มันก็แอดแอด
อืมแอดแอดแบบนั้นนะ
เอ๊ะ
อะไรเนี่ย
ว้าย
ไดโนเสาร์
ไม่ใช่แหละ
อ่ะระบายระบายเลยเอ็ม เอ็มระบายเร็ว
ไม่เป็นไรแต่เธอเป็นอาปากสิ
มันร้องมันนั้นเหรอไดโนเสาร์มันร้องอ้าแบบนั้นเลยเหรอ
มันเป็นมือของไดโนเสาร์แม่ มันเป็นไดโนเสาร์
โอ้ย โอ้
แม่แม่
ยฮะ
ออกจากเส้นเดียว
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรระบายเลยเอ็มก็ระบายสิลุนเนี่ยเร็วเร็ว
อุ้ย ออกจากเส้นเดียวเลย
ระบายเลยเนี่ยนี่ข้างล่างเนี่ยระบายดีๆข้างล่างเนี่ยแล้วข้างล่างเนี่ย
พี่พลอย พี่พลอย
ชาหูป่ะ
พี่พลอ
แม่ก็ซักเช้าเนี่ยมัน
ยพี่พลอยเหนือระบายสี
มัน ไม่ถ่ายเลย เบิ่งไหมข้างหลัง ว้าแม่ตามคงอยู่กันเนาะ อ่าพวกม่วนอีกแล้ว ตาแทนม่วนกุ๊บเลย ฮะ แม่เอ็มอยู่ไหนแม่เอ็มอยู่กับกับลุงพีนั่นเหรอ หรือแม่เอ็มไปซื้อยางบ่
อันนี้แม่ไปรับยาย
แม่ไม่ได้ไปซื้อยาง
โอ้เอายายมาวันนี้บ่
ใช่
โอ้ ยายอุ่นจะมาแล้วนะคะวันนี้โอ้เดี๋ยวมินเรารอไปเยี่ยมยายอุ่นเนี่ย เราไปรับยายอุ่นกลับบ้านกันเถอะ เนาะ เห็นบอกว่าอะไรจะผูกแขนให้ยายอุ่นด้วย
น่าจะวันที่สอง
อืมพรุ่งนี้แหละก็วันนี้ก็วันที่หนึ่งไงวันนี้แกมา
เออลืมเลยปีใหม่ละ
นั่นล่ะป้าก็จะลืมว่ายายอุ่นละมามือนี้น่ะ
แม่ออกนิดเดียวไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรค่ะ
ออกนิดเดียวไม่เป็นไรอีกแล้ว
อุ้ยไปเยี่ยมลูกจะนาทีแล้ว ไม่เป็นไรค่ะออกออกนิดเดียวไม่เป็นไร
แปด